อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมก็ซื้อหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะ มาใหม่ ก็หลอดเก่า สภาพมันเป็นเงี้ย มันน้ำเข้านะ เพราะว่าตรงนี้มันแตก ผมก็เลยสั่งแบบ เป็น อ่า ไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นอลูมิเนียมมั้ง เดี๋ยวแกะให้ดู อันนี้แกะไปพร้อมกันเลย เพิ่งจะมาจากจีน อึช ก็เดี๋ยวถ้าดีเดี๋ยวส่งลงลิงก์ไว้ให้นะ ถ้าไม่ดีก็ ไม่ต้องไปซื้อ ซื้อแบบมี แต่เขาก็ใส่มาอย่างนี้เลยนะ ใช้ซื้อแบบตรงเนี้ยเป็น คีบระบายความร้อนนะ ก็ไม่รู้จะดีไหม ก็เดี๋ยวไปลองกันก่อน ตัวนี้ซื้อมา สิบห้า วัตต์นะ เป็น หกพันห้าร้อย เค โอเค ก็เป็นอันนี้เป็น สิบสอง โวลต์เลย ก็เดี๋ยวคืนนี้ดูไฟกัน เดี๋ยวไปใส่ให้ดูก่อน ซื้อมาสองหลอดก่อน นี่ งานก็ตรงนี้มันก็หลวมๆหน่อยนะ มาดูว่าออกได้ไหมเนี่ย น่าจะได้แหละ คิดว่า มันหมุนได้ อ๋อ มันล็อกไว้นิดนึงนะครับผม ก็ถ้างัดน่าจะออกได้อยู่ เนี่ยฮะ มันเป็นเขี้ยวๆ ซื้อแบบตรงนี้ ระบายความร้อนไปเลย ก็ เดี๋ยวไปลองใส่กัน อันนี้ผมก็ทำการติดตั้งนะ แบบนี้นะ ก็อันอื่นมันยังเป็นหลอดเก่าอยู่ มันยังไม่พังนะครับผม ก็ เดี๋ยว ลองเปิดดู แล้วก็เดี๋ยวกลางคืนผมมาทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวนี้ฮะ เป็นตัวที่ผม เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นตัวที่คุมผ่าน Wi-Fi ฮะ อันนี้เป็นอีกกล่องนึงนะ อีกกล่องนึงผมโม อันนี้ไม่โมนะ ก็เดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อน ปุ๊บ อ่า ใช้ได้นะฮะ อันนั้นยังไม่ได้เปิด อันนั้นผม อ่า เขาเรียกว่าอะไร ก็โอเคแล้ว มันทดสอบเปิดก็ใช้ได้ เนี่ย ผมมีสวิตช์แยกนะครับ แต่ละดวงแต่ละดวง แต่ว่าดวงนี้จะเปิดไว้ตลอดนะฮะ ตอนที่หลังห้าโมงครึ่งไปแล้ว หรือว่าจะเราจะสั่งผ่าน ฟังก์ชันพระอาทิตย์ตกดินก็ได้ แต่ว่าผมขอปิดก่อน โอเค ก็ใช้ได้ เดี๋ยวคืนนี้ คืนนี้มาดูผลกัน อ่า นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ เนี่ยครับ มันก็สว่างใช้ได้อยู่นะ หลอดเดียว แต่โรงนี้ผมทำไว้สามหลอดนะครับ ก็ ผมว่าก็โอเคนะ ถามว่ามัน หลอดนี้ไม่ติดเดี๋ยว ค่อยซ่อมนะครับผม ผมก็บางทีก็ไม่ได้เข้ามา ไม่ได้เข้ามาดูเลย ผมว่าจากสายตาก็ พอๆกันนะครับผมความสว่าง ถ้าเทียบกัน ของอันเก่าอ่ะมันจะออกเหลืองกว่านะอันนั้นมันจะออกขาวๆก็ประมาณนี้ อันนี้คือหลอดสิบห้าวัตต์นะฮะเดี๋ยว ให้ดูหลอดเดียวกันอีกทีหนึ่ง ก็โอเคอยู่สว่างอยู่ นี่ ก็คือแบบว่าใช้งานทั่วไปก็สว่างใช้ได้เลย เนี่ยฮะประมาณนี้นะครับผมพื้นที่ความสว่าง ก็วันนี้ก็ขอจบรีวิวหลอดสิบสองโวลต์นะครับผมสิบห้าวัตต์เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ